กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เราเข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกมรถแข่ง Rally Fury นะครับ โอ้ อันนี้เป็นแข่งตอนกลางคืนนะครับ นี่มีหิมะตกด้วย ลื่นดีแท้ทีนี้ สนามนี้มันจะบังคับยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหิมะมันจะลื่นนะครับ นี่เวลาเราเข้าโค้งเนี่ย โอ้ย โอ้ย ชนตูดทำไมเนี่ย โอ้ ชนตูดเราแล้วก็ไป โอ้ย ไปไม่รอเลยอะ ตามไป ตามไป นี่เนี่ย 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 นี่เห็นไหม มาชนตูดเขาไว้ นี่ไม่ไปหรอก โอ้โห จะไปไหน บังลาย บังลาย บังลายดีครับ โอ้โห โค้ง โค้ง เราต้องรีบชิ่งหนีแล้ว เพราะว่ามีตามหลังมาอีก โอ้โห สั่นดอกแดกดอกแดกเลยอะ เหลืออยู่กี่คัน ห้าคันครับ นี่ โอ้โห มีคันหนึ่งมาเร็วด้วย เราจะรอดไหมเนี่ย รีบกดไนตรัสหนีไปก่อน โอ้โห จี้ตูดมาแล้ว โอ้โห มาอย่างไวอะ โอ้โห แซงไปเลย มายังไงวะเนี่ย เฮ้ย แซงคืนครับ แซงคืน เอาแล้ว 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 ตามตูดมาแล้ว ตามตูดมาแล้ว นี่กดไนตรัสไปก่อน ทันไหม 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 ไม่ทันนะครับ โอ้โห เรียบร้อย นิดเดียวเอง 21 วิกับ 22 วินะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ